มีความรู้สึกอยากจะทำคอนเทนต์ feel morning routine วันกับดิฉัน vlog เอยใดเลยได้เป็นคอนเทนต์ตามติดชีวิตหนึ่งวันค่ะ
หนึ่ง หรือเป็น ก็เลย
อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า วันนี้ดิฉันมีเรียนตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนี่ชอบใช้ไม้พายเกลี่ยรองพื้นมากค่ะ
วัน
ใช้ปริมาณนิดเดียวค่ะ อยากได้ความผิว ซึ่งผิวก็ไม่ได้ดีอะไรเลยจ้าแต่ว่าไม่ชอบลงรองพื้นหนาๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ตื่นมา
ซึ่ง แล้ว
happy มาก
เพราะว่า
คุณแฟนจะบินมาหา ไม่ได้เจอกันมา
หา
สาม เดือนค่ะคุณพี่ตื่นเต้นนอนไม่หลับไปหนึ่งใต้ตานิดนึงค่ะ
อากบ
เดี๋ยวผู้ชายดูออกว่าไม่ได้นอนเติมหางคิ้วเบาๆ
อัน
feel ธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า Sky High สักหนึ่ง เอาให้ขนตายาวขึ้นไปแทงคิ้วเลยค่ะ แล้วก็เป่าผมที่มีอยู่น้อยนี้อันนี้ผมหรือฤดูใบไม้ผลิค่ะร่วงเก่ง
อันนี้
เป่าผมตรงสลวยสวยเก๋เสร็จแล้วทำไง
เป่า
เอามัดขึ้นค่ะบางทีนั่งเรียนแล้วผมมันชอบมายุ่งวุ่นวายกับกรอบหน้าใส่ต่างหูชูไปดูวับก่อนแล้วค่ะ
บาง อาศัย เสร็จ
ไม่ต้องเยอะต้องแยะอย่าลืมน้ำหอมเอยใดด้วย
อะ
เอาให้คนเดินผ่านต้องจามอุปกรณ์ไปเรียนด้วยค่ะ
เก็บ
ต้องใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็ iPad บอกลาลูกๆก่อน จุ๊บปะจุ๊บสักหนึ่งไม่จุ๊บเลยอ่ะไม่โอเค
ลูก
แล้วก็ขับรถไปเรียนกันจ้า เดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีสิ่งที่
หนึ่ง
challenge ทุกครั้งเวลาไปเรียนก็คือการหาที่จอดรถค่ะ มาถึงเช้าก็จะเป็น feel เมามอยก่อนค่ะ โชคดีที่วันนี้คลาสเลิกเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายจะเป็น feel ทำงานกลุ่ม ก็คือนั่งทำในคลาสก็ได้หรือว่าจะกลับไปทำก็ได้ค่ะ ไปจ้า ไปรับคุณแฟนที่สนามบินกัน
เออ
ร้องเพลงจริงจังถึงแล้วจ้า
ถึง
สุวรรณภูมิสุวรรณใจความรู้สึกเวลามารับแฟนมาก
ชอบ
แต่ไม่ชอบความรู้สึกเวลามาส่งค่ะอ่ะเลิศเครื่องยังไม่ land เลยจ้า ไปหาอะไรกินดีกว่ากินอะไรเบาๆ
อยาก
ก็เลยกินเป็นแฮมชีสที่ห่อหุ้มด้วยไข่เบายังไงคะเนี่ยแน่นเลยแล้วเครื่องก็
เบา และ
land แล้วค่ะ
ยินดี
ปรีดาเกาส่งกรุงเทพก็แค่ปากซอย ยืนรอผู้ช่ำๆอยู่พักใหญ่โทรมาว่าเธออยู่ไหนอยู่หน้าลอสันพี่วาไปตรงนั้นได้ยังไงก่อนดักอยู่นะงงมากจ้า
พูด ฉัน เอาคุณ ยืน อะ
ไปหาของกินล่ะจ้า
ได้เจอกันแล้ว เดินยิ้มแป้นมาเลย
โอ้โห คนที่มีความสุข
มันเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นการเยือนประเทศไทยครั้งที่ สอง ของคุณแฟนค่ะ รอบนี้ request มาว่าอยากจะไปเดิน night market หาของกินน่ารักน่ารักจุ๊บจิ๊บพาไปจ๊อดแฟร์สาขาใหม่ตรงรัชดา
ก็เลย
คือดิฉันก็ยังไม่เคยมาตรงนี้ไงไม่ใช่อย่างที่คิดอะคุณพี่ของกินเยอะนะ
แต่มัน ของ
แต่เป็นของซ้ำๆไว้พาไปตลาดธนบุรีแถวบ้านดีกว่า
ไว้